สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าทางอเล็กเซ่ อาเรโตวิช อดีตที่ปรึกษาคนสนิทของวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ผู้นำยูเครนคนปัจจุบัน ได้กล่าวถึงสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียว่า แกนนำของรัฐบาลยูเครนกำลังถึงขีดจำกัดในเรื่องขีดความสามารถ และการจะดึงประเทศออกจากหนทางที่เวลานี้มีแต่ความตีบตันนั้นได้ ก็ต้องเรียกร้องขอให้ทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ยอมรับให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ พร้อมขอให้รัฐบาลทำใจยอมรับว่าเป้าหมายทางคาบสมุทรไครเมียนั้นเนี่ยครับที่พวกเขาต้องการที่จะทวงคืนนั้นน่าจะเป็นไปได้ยาก และไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แม้ว่าชาวยูเครนจะสละเลือดไปมากมายอย่างไรก็ตาม ทางด้านอเล็กเซ่ อาเรโตวิชยังเปรียบเทียบกับรัฐบาลรัสเซียว่าขณะที่ยูเครนยังคงถกเถียงกับรัฐบาลชาติเพื่อนบ้านและหุ้นส่วนว่าการสนับสนุนจะเป็นอย่างไร รวมถึงที่ผ่านมานั้นมีการดำเนินการกดขี่ธุรกิจ กดขี่เสรีภาพ กดขี่คู่แข่งทางการเมือง ทางรัสเซียกลับมีการเพิ่มงบความมั่นคง ผลิตอาวุธ และเป็นฝ่ายเข้าหาเพื่อนๆ และพันธมิตรในซีกโลกใต้ เช่นเดียวกับการวิจารณ์เรื่องการทหารว่ารัฐบาลยูเครนนั้นทุ่มกำลังทรัพยากรในการต่อสู้ที่เมืองบักมุตแทนที่จะเก็บไว้ใช้ในปฏิบัติการตอบโต้ หรือว่าเสริมแนวป้องกันให้แข็งแกร่งแบบที่รัสเซียทำในแนวรบภาคใต้ คำกล่าวของอเล็กเซ่ อาเรโตวิชมีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลรัสเซียยืนยันว่าปฏิบัติการตีโต้ของยูเครนทางภาคใต้ที่ดำเนินมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปัจจุบันนั้นได้ยุติลงแล้วนะครับ เพราะว่าทางด้านในส่วนของยูเครนนั้นตอนนี้ไม่ได้มีการตอบโต้ทางด้านรัสเซียเหมือนกับที่เคยเป็นก่อนหน้านี้ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา การส่งโดรนเข้าไปโจมตีในคาบสมุทรไครเมีย และก็พื้นที่อื่นๆของรัสเซียตอนนี้ก็หยุดชะงักหยุดนิ่ง เป็นเพราะเวลานี้ตะวันตกที่นำโดยสหรัฐอเมริกานั้นได้ยุติการส่งมอบการช่วยเหลือให้กับยูเครน ทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้เพิ่งเดินทางไปที่การประชุมของรัฐมนตรีกลาโหมนาโต้โดยเฉพาะแล้วก็ได้มีการร้องขอเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะส่งมอบให้กับยูเครน ต่างฝ่ายก็ต่างรับปากนะครับในการที่จะสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนว่าสหรัฐอเมริการวมถึงชาติพันธมิตรอื่นๆนั้นจะส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ชุดใหม่ให้กับยูเครนเมื่อไหร่ ในขณะที่ในเมืองอัฟดิฟกาซึ่งอยู่ในส่วนของภูมิภาคโดเนตสก์ก็ถูกโจมตีต่อเนื่องมา หก วันติดต่อกันแล้ว ซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้ยูเครนนั้นสูญเสียสรรพกำลังเป็นจำนวนมหาศาล ในขณะที่ส่วนของภาคใต้บริเวณเคอร์ซอนบริเวณไครเมียนั้นตอนนี้สถานการณ์ก็เงียบสงบนะครับ ฝั่งยูเครนนั้นไม่ได้มีการตอบโต้ทางด้านรัสเซียอีกต่อไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าเวลานี้หลายฝ่ายนั้นจี้ให้เซเลนสกี้ปรับแผนเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ รวมถึงการที่จะต้องยอมรับว่าวันนี้พวกเขาพ่ายแพ้แก่รัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ